ทำงานหนักไม่มีเวลาดูแลตัวเอง พักผ่อนน้อยแถมยังทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ สังเกตสัญญาณเตือนเหล่านี้ มีอาการอ่อนเพลีย ง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลา เจ็บป่วยง่าย ผมร่วงรวมถึงชามือชาเท้า อย่าปล่อยให้ร่างกายต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้นานๆ เพราะอาจส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวได้เภสัชเลือกเสริมด้วยวิตามินรวมและแร่ธาตุรวมไบโอแคปที่แคปซูลเดียวจบ ไม่ต้องทานหลายตัวให้เสียเวลา และไม่ต้องพกพาทีละหลาย ๆ เม็ด เพราะวิตามินรวมและแร่ธาตุรวมไบโอแคปตัวนี้แก้ปัญหาได้ครบ หนึ่ง แคปซูลเต็มไปด้วยวิตามินกว่า ยี่สิบสี่ ชนิด โดดเด่นที่สุดคือมี L-กลูตามีน มี บี ซี เอ เอ นั่นก็คือ L-วาลีน L-ไอโซลูซีน และ L-ลูซีน ที่เป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายจำเป็นที่สุด ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เสริมวิตามินให้ครบ จบในแคปซูลเดียว ทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลหลังอาหารเช้าหรือเย็น เพียงเท่านี้ก็สบายใจได้ในทุกวันแล้วค่ะ หาซื้อง่ายตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปหรือ TikTok Shop ได้เลย